안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับนะครับเข้าสู่ช่องOMK KPOP ช่องให้เราจะมาอัปเดตเรื่องราวต่างๆในวงการ K-pop ให้ทุกคนได้ติดตามกัน และสำหรับในคลิปนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ Blackpink และเรื่องของ Lisa กัน เพราะว่าในตอนนี้เนี่ยมีความเคลื่อนไหวมีการรายงานออกมานะครับจากทางสื่ออินเตอร์เนี่ยก็แชร์มาด้วยหนึ่งเลยคือ Blackpink นะครับในตอนนี้เนี่ยเขาออกมาพูดถึงว่าทางค่ายต้นสังกัดอย่าง YG Entertainment เนี่ยได้เคลื่อนไหวเกี่ยวกับการคัมแบ็กของ 4 สาวตัวแม่ Queen of K-pop Blackpink และก็ทัวร์คอนเสิร์ตที่จะจัดขึ้นในปี 2025 ด้วย โดยได้บอกเอาไว้ว่า YG Entertainment นะครับยืนยันว่า Blackpink จะมีการคัมแบ็กในปี 2025 และก็จะมี World Tour นะครับในปี 2025 ด้วย จากที่ปายางได้ออกมาพูดถึงตารางงานของศิลปินนะครับการวางแผนต่างๆ การทำงานของทางค่าย มีชื่อของ Blackpink ที่จะมีทั้ง Comeback แล้วก็ World Tour ในปี 2025 และตอนนี้เนี่ยทางสื่ออินเตอร์อย่าง Pop Base ก็ออกมาพูดถึงเหมือนกันว่า YG นั้น confirm Blackpink will have a comeback and a world tour in 2025 รอติดตามกันได้เลยนะครับ Queen of K-pop จะกลับมาอีกครั้งพร้อมกับอัลบั้มใหม่ แล้วก็ World Tour ในปี 2025 และนอกจากนั้นเนี่ยในตอนนี้ลิซ่าก็เคลื่อนไหวด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ประกาศ fan meetup ที่เอเชีย 5 ที่ 5 ประเทศด้วยกัน ถือได้ว่าเป็นอะไรที่อลังการมากนะครับสำหรับลิซ่าที่มี fan meet ในสิ้นปี และก็กำลังจะมีเพลงใหม่ปล่อยออกมาแบบ coming soon ลิซ่านั้นเราจะมี fan meet 5 ที่ด้วยกันเริ่มตั้งแต่วันที่ 11 เดือนพฤศจิกายนที่แรกคือสิงคโปร์ต่อด้วย 13 พฤศจิกาที่แบงคอกประเทศไทยบ้านเกิดของลิซ่าแหล่งรวมลินลี่ที่รักและ support ลิซ่ากันมากๆนะครับวันที่ 15 พฤศจิกายนที่จาการ์ตาและวันที่ 17 นะครับในเดือนพฤศจิกายนที่เกาสงปิดจบด้วยวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ฮ่องกงแต่น่าจะเป็นการปิดจบนะครับ part แรก EP แรกในการจัดงาน fan meetup ครั้งนี้น่าจะมีต่อในอีกหลายที่เลยทีเดียวก็ต้องรอทางค่าย VLR ประกาศแล้วก็อัปเดตกันอีกที แต่เราเชื่อว่าไม่หยุดเพียงเท่านี้แน่ๆ มีเอเชียแล้วก็น่าจะต้องมีทางฝั่งอินเตอร์กันต่อ เดี๋ยวมีเพิ่มเติมยังไงจะรีบนำมาแชร์ทันที ทุกคนก็สามารถอัปเดตความเคลื่อนไหวต่างๆของลิซ่าผ่านทาง Large Official กันได้เลยนะครับ คลิปนี้ทุกคนเราต้องขอตัวลาแล้วใครพร้อมกันไหม 13 พฤศจิกาที่ประเทศไทย สงครามกดบัตรอะไรเนี่ยน่าจะเกิดขึ้น และคนในประเทศอื่นๆ ก็จะบินมาที่นี่การรวมไปถึงเมืองอื่นๆด้วยนะครับ คลิปนี้ต้องขอตัวลาแล้วกลับมาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กด Subscribe กันนะครับ อันยอง